ยามแลงวันศุกร์ แดดอ่อนคล้อยริมทุ่งนา ทีมงาน สี่สิบ ดีกรีก็เริ่มทยอยมารวมโตกันเด้อ มอเตอร์ไซค์แต่ละคันวิ่งเข้ามา เสียงหัวเราะทักทายดังก้องท้องทุ่ง บ่ต้องนัดยากหลาย เพราะทุกศุกร์คือเวลาของหมู่เฮา บ้านชายทุ่งถูกแปลงเป็นครัวชั่วคราว ไฟเตาถ่านลุกแดง ควันลอยคลุ้งกับกลิ่นสมุนไพรหอมๆ มีผัดเผ็ดหนู ต้มยำไก่บ้าน ต้มปลาหอมๆ แล้วก็ซอยจุเนื้อแซ่บๆ แต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป หัวเราะแซวกันไป ม่วนแท้บรรยากาศมื้อนี้ พออาหารสุกพร้อมเสิร์ฟ วงเหล้าก็ตั้งขึ้นริมทุ่ง ขวดเหล้า สี่สิบ ดีกรีวางอยู่กลางวง แก้วพลาสติกชนกันดังเพียง เสียงหัวเราะก้องแข่งกับเสียงกบเขียดร้องเต็มนา ทุกคนกินนำกัน เล่าเรื่องตลก เรื่องชีวิตประจำวัน ความเหนื่อยก็กลายเป็นความสุขไปเบิด ค่ำคืนใต้ฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เสียงเพลงจากโทรศัพท์ลอยคลอเบาๆ หมู่เฮานั่งพิงเสาไม้ ยกแก้วขึ้นอีกครั้ง พร้อมคำพูดซื่อๆ แต่มักเต็มไปด้วยความหมาย ถึงสิลำบากปานใด แต่ได้หัวเราะนำกันแบบนี้ก็พอแล้วเด้อ เสียงหัวเราะก้องกังวานอีกครั้ง ท่ามกลางทุ่งนาที่คุ้นเคยของทีมงาน สี่สิบ ดีกรี